สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS พิธีกรหนุ่มชื่อดังลั่นเชื่อมาก ลูกชายสุดที่รักคือกุมารทองมาเกิด ยิ่งโตยิ่งน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆสำหรับน้องไทก้า ลูกชายสุดที่รักของนิวเคลียร์ หรรษา ดีเจเพชรจ้า เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักพัฒนาการของน้องไทก้าอยู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียล ซึ่งล่าสุดในรายการทัวร์มาลงมีแขกรับเชิญมาคือ หมอบีเสกสรรทรัพย์สืบกุล หรือหมอบีทูตสื่อวิญญาณ โดยมีบางช่วงบางตอนนิกกี้หนึ่งในพิธีกรถามว่าทำไมต้องถวายน้ำแดงให้กุมารทอง หมอบีกล่าวว่า อธิบายโดยใช้คำรวมๆว่า วัตถุมงคลหรือไม่มงคล ไม่ต่างจากเครื่องรางของขลัง การสร้างกุมารโดยธรรมชาติแล้ว เขาไม่ได้เอาวิญญาณคนมาใส่นะครับ แต่เหมือนเป็นการสร้าง AI ขึ้นมาทำให้สิ่งนั้นขลัง แล้วใช้ทำพิธีนั้นก็ว่ากันไป ดีเจเพชรจ้าที่เป็นหนึ่งในพิธีกรได้กล่าวถึงว่า ตอนนั้นเชื่อ 100% เชื่อมากว่าลูกตนเป็นกุมารทองมาเกิด หมอบีกล่าวเสริมว่าไม่ผิด แต่ไม่ใช่ตนไม่เชื่อ แต่ต้องเข้าใจว่ามันคืออะไร อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ